มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดปลาหยังกินกัน ปลาสโตเจียน บัดไข่มันคือว่าไข่ปลาคาเวียร์วะเฮ็ดกินได้ไดวะฮะเดี๋ยวเบิ่งเลยจักหน่อยแช่ก่อน มันแข็งอืมสิบนาทีผ่านไป จิ้มมึงดูอ่อนเลยอ่อนแล้วอ่อนแล้ว
ให้มา
โอ้อ่อนแล้วจักหน่อยแล
ขั้นตอนการผ่านะครับ
อืม
ปลาอะไรปลาเจียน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 
จะตัวเจียนเบิ่งครับตัวผ่าได้
นี่ครับคือผู้ชำนาญครับ
จบมาแต่รัสเซียเซียแต่แต่ตัวนี้บ่
จือมาแต่รัสเซียครับ
ตัวนี้เนาะ
วิชาเลียครับ
เดี๋ยวลงหามาเบิ่งถ่ายตอน
เอาตัดเอาตัดเอาเออไปตัดเอา
เหนื่อยเลยเนาะมันถ่ายอยู่ลุ่มอยู่นะพอพอพอเป็นไข่นะ
อืมใช่
ฮะบ่มีบ่
น้ำแตกแล้วครับตอนนี้ครับ
มันเป็นปลาตัวใหญ่ปลานี่ตัวมันสำขา
แม่นบ่
อันนี้ลูกมัน
ระวังเด้อนี่ครับผู้ชำนาญครับมือเชี่ยวชาญด้านการเลียครัวข้างในมันออกมา
มันจะกระต้มอยู่ดีบ่
แล้วก็ม่มเข้าปากครับ
ห่านี่ก็ว่าเฮ็ดเลิกๆเลิกๆอยู่วิดีโอกระถ่ายมางามๆก็ว่าจะจิ้มๆๆอะไรก็ว่า
ไปตัดเอาไปตัดเอา
พอหยุดนะ
ขั้นตอนการตัดปลาสโตเจียน
ก็สิแล้วอยู่
บ้านเฮาเฮาบ่เฮ็ดหรูหลายต้มส้ม
<laughs> ต้มส้มแบบลาวๆเขาเอิ้นอืมแล้วพอหยุดปรุงเมียงต้มแบบบ้านๆ
ต้มแบบบ้านๆเลย
ต้มแบบบ้านๆหิวแห้งช่วงนี้
ผักยังอันนี้ตุ
ฮะผักอีตู
ใส่ได้บ่
ฮะ
ใส่บ่
ใส่แล้วใส่รส กำลังเลือกฮะ รสชาติออกหน้าตามออกมาจะเป็นอะไรเนาะ
ใช่แล้วมันเป็นอย่าง
อ่าพ่อครัวเปลี่ยนหน้าเนาะเปลี่ยนหน้าพ่อครัวผู้ใดผู้ปรุงกินได้ผู้ครัว อ่า อืมล่าง
คือปลาดอลลี่นะคล้ายๆ
เออชิมกัน
งามเนาะ
เหมือนปลาดอลลี่ซะบัด
อ๋อแกะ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 อันกวดหนึ่ง ไข่ดูมันดังปอกๆนะพอได้ไข่ได้เนาะ โอ้ยคนหาคนไข่ก็บ่มี ไข่เอง เดี๋ยว กินเบียร์ถ่ากันดื่มเบียร์ ยกก่อนเด้อ โอ้ยจะไปขักเถอะได้เนาะ ฮะ จาก ห้ามเปียก
อืม
อืมไปเนาะ มีย่างอยู่ทีมนี้ มันบริสมด้วยเท้าไปทิมมันเห็นยัง
สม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  โอ้ย
เออใส่ ใส่ลงไป
สมกระยาน
บอสโต๊ะโต๊ะอื่นนะเออโอเคพอ อืมถอกลงไปเลย
อยู่ในห้องบริบาล
ว้า พัด
พอนะ ขนมหมูเลย
ขนมยังก็ใส่แล้วนะ น้ำมันก็บด
พอได้เหรอ อีกวะ
อืม เออพอพอโอเค
อืม
พอแล้วมันชิวานพอตอนสุดท้าย อืม
ฉันจะบักเล่นกันแล้ววะ
ให้เบิดเลย น่าจะเอาขึ้นเลยเด้ อืมอาละวาดเลยบัดสุดท้าย สุดยอดเลย เป็นตาแซ่บเลยเลยคาร่นด้วยฮะหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยว
คาร่นน้ำมันนี่ดู มันคาร่นด้วยจะเบิ่งตอนมัน
จองเฮากับบ่มีเนาะเฮ็ดหาเฮ็ดอยู่หกกลางหนองกลางนา
อืม โอ้เป็นตาแซ่บ อ้าวได้เลยได้เลยได้เลย
โปกไว้ก่อนโปกไว้ก่อนโปกไว้ก่อน
ป้องอืมหมดแก๊สก่อนหมดแก๊สก่อนอืม
หมดอะไรก่อนเฮ้ยเอาออกเอาออกแล้วนะพี่
เอาไว้ไว้ไว้ ทอกทอกแล้วให้น่ะคาร่นลง
ค่อยๆถอดค่อยๆถอด
คาร่นคาร่นตอนลงเอ
เดี๋ยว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 
อ คาร่นตอนลงโอ้
เฮ็ดอยู่ไหอยู่นะ
ปลาสโตเจียนมันต้องเจอต้มส้มแบบบ้านเฮาลาวๆเขาว่ะ
มาต่างประเทศ
อืมไม่ได้ได้จ้ะ
เราจะตอนนะ
โอ้เซฟเริ่มมีสามคนเลยนะเซฟนี่นะเซฟโรเล็ก อืมเอาบดเลยบ่ฮะ
เอาแต่ตอนมัน
โอ้
น้ำลาย
นำเอาไว้ต้มให้หมา พอแล้ว
เดี๋ยว
พอจึงคายเอาอีกไหม ว้าวตาเซ่ ตาเซ่
พอแล้ว
เนาะทุกอย่างก็มาครบเลยเด้บอส <laughs> นี่เบียร์อยู่โหดเกิน เสียไปเลยอ่ะกินก่อนเด้อบัดนี้เด้อคือสิแซ่บ อืมสาดเลยฟาดเลยเอ้ากูบ่ได้กินดอกเอ้า <laughs> หมากระถาอยู่บักทังกะ ทัง
นะ
แหม แหมกินก่อนเด้อเลยมึงกินตำลัง
มันคือปลาสบะเนาะ
ได้รสชาติ หึ
ซีนมันนะ
แซ่บเนาะ แซ่บเลย นี่อ๋อตอนนี้ ซูมดู อืม
โซเชียลแคม
อืม
สวัสดีชาวโซเชียลแคม
อืม อืมแซ่บเลยอ่ะ อืม
อยู่
น้องพี่ก็รุดมาจากกุ๊กบ่ สดๆฮ้อนๆ จ้ำกะปิเข้าไป อืม
บุกินใบมัน
กินไปเห็นยัง หมากมันก็มี อืมไข่ก็มีเอา โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ คักๆไปน้องเด้อ โอ้ต้มแบบลาว อืม อืมแตกเอาสแต็กเอาหิวแห้งไปเพิ่น